โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปตอบคำถาม Q&A นะฮะฉลอง 20,000 Subscribe นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดติดตามให้ผมถึง 20,000 นะครับ ก็ผมได้โพสต์ไปในชุมชนนะครับ ว่าใครอยากถามอะไรก็ให้ถามมาได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยมาทำคลิป ตอบคำถามนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเราไปเริ่มที่คำถามแรกเลยนะฮะ คำถามแรก Q&A พี่เปิดหน้าได้ไหม พี่มีแรงบันดาลใจมาจากช่องไหน มีเพื่อนทำ YouTube หรือเปล่า ก็พี่เปิดหน้าได้ไหม ก็ผมยังไม่เปิดนะสำหรับตอนนี้ ก็แต่ว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นหน้าผมแล้วแหละเพราะผมเคยโพสต์ ในชุมชนอยู่ครับ แล้วก็มีคลิปเก่าที่เป็นหน้าผมนะ ก็ ลองไปหาดูได้นะครับ ก็ส่วนการเปิดหน้าก็น่าจะเป็นอนาคตฮะ รออนาคต เพราะตอนนี้ผมยัง ไม่กล้าเปิดหน้านะฮะ เพราะแบบผมเขินอะไรอะเขินกล้องอะไรเงี้ยฮะ ก็ต่อไปครับพี่มีแรงบันดาลใจมาจากช่องไหน ก็ต้อง ย้อนกลับไปนะฮะตอน นานแล้วฮะ ตอนนั้นผมก็แบบ ยูไดแล้วกัน <laughs> ตอบง่ายเลยคือยูไดนะฮะ ผมมีแรงบันดาลใจมาจากยูไดนะฮะแต่ว่าถ้าผมทำเกี่ยวกับคลิปเกรียนๆก็มันก็ไม่มีคนดูนะครับผมก็เลยแบบตัดสินใจแบบ ทำสไตล์ตัวเองดีกว่าครับ คือแบบแต่ว่ามีแรงบันดาลใจมาจากยูไดนะครับ ก็พี่มีเพื่อนทำ YouTube หรือเปล่า ก็ไม่มีนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะโอเคไปคำถามต่อไปเลยฮะ Q&A พี่ชื่ออะไร พี่อยากเลี้ยงอะไร พี่จะเล่นเกมอื่นลงช่องไหม พี่ชอบกินอะไร พี่ชื่ออะไรก็ชื่อเก่งนะครับ ผมชื่อเก่งนะ พี่อยากเลี้ยงอะไรก็ไม่นะ ผมไม่ได้อยากเลี้ยงอะไรเลยนะ พี่จะเล่นเกมอื่นลงช่องไหม เล่นแน่นอนครับ ผมจะเล่นแน่นอนนะสำหรับเกมอื่นนะครับ ก็ในช่องนี้ก็ลงหลายเกมนะแต่ว่าคนดูไม่ค่อยจะมีนะเวลาเล่นเกมอื่น นะ พี่ชอบกินอะไร ก็ปกติผมจะ ถ้าเอาจริงๆเลยนะผมแบบกินเป๊ปซี่แบบ ทุกวันเลยนะครับ แบบเป็นคนที่ติดเป๊ปซี่มากครับ กินทุกวันเลย วันละขวด2ขวดนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ลดลงมานะครับ กินแบบไม่มากแล้วฮะ ประมาณนั้นนะ โอเคคำถามต่อไปนะฮะ Q&A พี่ใช้แอปอะไรทำคลิปปลอพี่เสียงหล่อมาก ก็มีคนชมว่าผมเสียงหล่อมากนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเสียงหล่อนะครับ ก็ใครที่ว่าผมเสียงหล่อก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะฮะ ก็พี่ใช้แอปอะไรทำคลิปใช่ไหม ก็เป็นแอป VLLO นะฮะเป็นแอปตัดต่อ แล้วก็จะมีอีก2แอปนะครับเป็นแอปตัดพื้นหลัง แล้วก็เป็นแอปทำหน้าปกนะฮะ ก็จะมีอยู่3แอปที่ผมใช้นะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นบนหน้าจอเลยนะฮะ3แอปที่ผมใช้นะ ก็ไปหาโหลดได้นะฮะ แต่แอป VLLO มันจะเป็นของ iPhone เท่านั้นนะ แอป VLLO จะหาโหลดในAndroid ไม่ได้ครับ ส่วน Android ผมแนะนำเป็น เป็นแอปอะไรอะ KineMaster เหรอ นั่นแหละ ไปหาโหลดได้นะฮะ โอเคคำถามต่อไปนะฮะ Q&A พี่รู้สึกอย่างไรกับการทำ YouTube ครับ แล้วพี่อายกับคลิปแรกที่พี่ทำไหม ถ้าได้ขอบคุณครับ ก็ พี่รู้สึกอย่างไรกับ พี่รู้สึกอย่างไร กับการทำ YouTube ก็รู้สึกแบบ ดีใจนะที่แบบอะไรอะ มีคนเข้ามาดูช่องเล็กๆอย่างผมนะฮะก็แบบรู้สึกภูมิใจมาก ก็อย่างน้อยก็มีคนเข้ามาดูฮะถึงจะไม่ได้มากฮะแต่ว่าก็ยังมีคนเข้ามาดูก็ต้อง ขอบคุณมากนะฮะ แล้วพี่อายกับคลิปแรกที่พี่ทำไหมก็ไม่อายนะคลิปแรก คือแบบผมโปรโมทด้วยแบบไปโรงเรียนก็ให้เพื่อนแบบกดติดตามหน่อยอะไรเงี้ยเลยฮะ สำหรับคลิปแรกของผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็คำถามต่อไปนะฮะ พี่คิดจะ ทำคลิป Minecraft เอาชีวิตรอดไหมครับ ทำนะตอนนี้ผมก็สั่งโทรศัพท์มาใหม่แล้วนะ คือเป็น Android นะ Android ผมจะมาทำเอาชีวิตรอดเลยนะฮะแบบ เต็มเลยแบบเอาให้จบเลยนะฮะ ทำแน่นอนนะ โอเคครับคำถามต่อไปนะฮะ อยากให้พี่ติดตามช่องหนูจัง Q&A พี่เอา add-on จากไหนใช้เงินในดาวน์โหลดในการดาวน์โหลด add-on ไหมคะ <laughs> ก็อะไรไงดี ก็ ดาวน์โหลดจากผมจะพิมพ์ใน YouTube นะว่า add-on Minecraft 1.16 นะฮะผมพิมพ์แค่นี้เลยภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็หาดูมันจะมีคลิปฝรั่งออกมาเยอะมากแล้วก็ลองไปหาโหลดดูครับ ส่วน มันจะมีอีกแบบหนึ่งฮะคือเป็นลิงก์รวม add-on เลยฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คลิปผมแล้วกันฮะ สำหรับ เป็นลิงก์รวม add-on เลยฮะก็ไปหาโหลดกันได้เลยนะฮะสำหรับลิงก์อันนั้นนะ โอเคคำถามต่อไปนะฮะ Q&A พี่ชอบอาหารทะเลไหมแล้วชอบอะไรบ้าง ก็ผมชอบทุกอย่างเลยนะแบบพวกปลาหมึก กุ้งอะไรต่างๆนะผมก็ชอบนะแต่ผมไม่ชอบหอยอย่างเดียวฮะ ก็ที่ชอบที่สุดก็จะเป็นกุ้งนะฮะ ก็ประมาณนั้นฮะ โอเค คำถามต่อไปนะฮะ Q&A ถ้าหมดโควิดพี่จะไปเที่ยวไหน พี่มีแนวคิดจะทำเกมอื่นๆไหม ก็ถ้าหมดโควิดจะไปเที่ยวไหนไหมก็ไม่ได้ไปครับเพราะผมก็ไม่ใช่คนแบบชอบเที่ยวอยู่แล้วนะฮะ ก็น่าจะไม่ได้ไปนะฮะ ก็พี่มีแนวคิดจะทำเกมอื่นไหมก็มีแน่นอนฮะมีอนาคตมีแน่นอน ก็เกมไหนฮิตๆก็จะไปเล่นเกมนั้นเลยนะฮะ โอเคคำถามต่อไปนะ พี่มีช่องไหนหรือใครเป็นแรงผลักดันครับ พี่ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่อยู่จังหวัดอะไรครับ ก็พี่มีช่องไหน หรือใครเป็นแรงผลักดันก็ยูไดนะฮะตอบไปแล้วยูได ก็ พี่ชื่ออะไรครับก็ชื่อเก่งนะฮะอายุตอนนี้ผม16ย่าง17แล้วฮะ13มิถุนายนนี้ผมก็ครบ17แล้วฮะ โอเคพี่อยู่จังหวัดอะไรครับก็มีคนถามมาเยอะมากนะว่าพี่อยู่จังหวัดอะไร ก็ ทุกคนรู้จักพี่เต๋า CG ไหมครับก็ผมอยู่จังหวัดเดียวกับพี่เขาเลยนะฮะก็คือจังหวัดสระแก้วนะฮะ ก็พี่เขาเคยเปิดอยู่นะฮะ ว่าอยู่จังหวัดสระแก้ว ผมก็อยู่จังหวัดเดียวกับพี่เขาครับ โอเคคำถามต่อไปนะฮะ Q&A ทำไมผมเกลียดคำว่าสมจริงของพี่ครับ <laughs> เพราะก็เป็นคำติดปากของผมนะ ก็แก้ไม่ได้นะสำหรับคำนี้ สมจริงมาก อะไรประมาณนั้นนะ ผมแก้ไม่ได้นะ ประมาณนั้น Q&A ถ้าผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แบบ พี่ผมควรทำอย่างไรตอนนี้ 300 ซับแล้ว ก็ตอนนี้ผมก็ยังแบบ พูดไม่ได้เต็มปากว่าเป็นยูทูบเบอร์นะ คือผมเป็นแบบยูทูบเบอร์แบบช่องเล็กๆมากฮะ เล็กๆมากเลยฮะ ก็ผมก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ คือถ้าจะทำแบบ ถ้าจะถามผมนะ ที่ผมใช้นะ ผมว่ามีแค่3อย่างนะที่ผมใช้ 1 เสียงต้องชัดนะฮะ เสียงพูดเราต้องชัดนะ แล้วก็2 ภาพต้องชัดนะครับ และสุดท้าย3 ลงคลิปบ่อยนะ ประมาณปกติผมจะชอบลงคลิปแบบวันเว้นวันนะฮะ ประมาณนี้ หรือบางครั้งผมก็แบบลงติดกันแบบยาวๆเลย ก็แล้วแต่ผมแบบว่างวันไหนไม่ว่างวันไหนฮะ ผมก็ จะลงตามประมาณนั้นฮะ โอเค <laughs> สิ่งนี้ผมก็บอกได้แค่นี้นะครับ เพราะผมยังไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ โอเค คำถามต่อไปนะฮะ Q&A พี่ทำมานานแค่ไหนแล้วครับ กว่าจะ 20,000 ผู้ติดตาม และพี่ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ ก็พี่ชื่ออะไรก็ชื่อเก่งอายุ 16 ย่าง 17 นะฮะ แล้วก็พี่ทำมานานแค่ไหนแล้ว ก็ประมาณปีกว่านะครับ เพราะผมแบบ ที่จริงผมทำมานานกว่านั้นนะ แต่ว่า ผมเริ่มจริงจัง 14 กุมภาพันธ์ 63 นะ ประมาณนั้น ที่ผมเริ่มจริงจังเลย ประมาณนั้นฮะ แล้วก็คำถามต่อไปนะฮะ Q&A พี่ทำ YouTube เพราะอะไร แล้วทำไมเลือกเกม Minecraft พี่จะทำ YouTube เพราะอะไร ก็แบบ ผมเห็นแบบคนอื่นแบบลงคลิปอะไรเงี้ย ผมก็อยากทำบ้างฮะ ผมก็เลยมาทำฮะ แล้วมันเป็นความชอบผมส่วนตัวด้วยนะฮะ ประมาณนั้น ทำไมพี่เลือกเกม Minecraft ก็มันเป็นเกมสเปคน้อยและเป็นเกมที่ผมชอบนะ คือตอนนั้นแบบโทรศัพท์ผม จะแหลกมากนะฮะ ผมทำเกมอื่นไม่ได้เลย เพราะมันแหลกมากโทรศัพท์ผมตอนนั้นนะฮะ ก็ใครที่ติดตามผมมานานก็น่าจะรู้นะว่า แต่ก่อนโทรศัพท์ผมแหลกมากเลยนะฮะ ประมาณนั้นฮะ ก็เป็นเกมที่ผมชอบด้วย โอเคคำถามต่อไปนะ Q&A พี่เล่นเกม Minecraft ครั้งแรกตอนไหนครับ ก็ผมจำได้ แม่นมากครับ คือเป็นเวอร์ชัน 0.9.5 ครับ ใครเคยเล่นบ้าง 0.9.5 คือมันสนุกมากเลยฮะ แบบเป็นเกมแบบเล่นไม่เป็นแต่ว่า สนุกมาก เอาบ้านมาทำเป็น เอ้ย เอาดินมาทำเป็นบ้าน ก็ค่อนข้างที่จะเจ๋งดีนะฮะ <laughs> ต่อไปนะฮะ คำถามต่อไปเลย Q&A รักแรกของพี่คืออายุเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณป.5 นะฮะ ป.5 ก็ 11 12 ประมาณนั้น ป.5 น่าจะ 11 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ผมก็ไม่อยากพูดถึงเยอะนะฮะ ก็สมัยเด็กเนาะ โอเค คำถามต่อไปครับ Q&A เวลาว่างชอบทำอะไร ก็เวลาว่างก็ ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นนะเพราะผมแบบชอบเตะบอลมากฮะ คือผมเตะแทบทุกวันเลยนะสำหรับฟุตบอลนะ เคยไปแข่งนู่นเคยแข่งนี่มาเยอะอยู่นะฮะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรฮะก็เป็นนักเตะอบตอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ แล้วบ้างชอบเตะบอลนะครับ โอเคคำถามต่อไปนะฮะ Q&A พี่เคยคิดที่จะเลิกทำ YouTube ไหมครับ ก็มีเล็กๆนะฮะคือแบบบางครั้งผมลงคลิปไปก็ไม่มีคนดูนะคือแบบคนดูน้อยกว่าปกติมากเลยนะคือแบบ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะหรือว่าผมแบบแต่คลิปน่าเบื่ออะไรอย่างนี้ ผมก็คิดไปแบบนี้ครับบางทีแบบผมท้อแบบไม่ได้ทำ2วันเลยนะ คือผมท้อมากอะตอนนั้นอะ ไม่มีคนทำเลยแต่ว่าผมก็ สร้างแรงกำลังใจให้ตัวเองนะจนแบบกลับมาทำต่อได้นะ ประมาณนั้นเลยนะฮะ โอเคคำถามต่อไปนะ Q&A พี่รู้สึกยังไงบ้างกับการทำคลิปครับ รู้สึกดีใจนะฮะที่ผมตอบไปแล้วนะคือมีคนเข้ามาดูนะฮะ ประมาณนั้นฮะ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูและกดติดตามผมนะฮะ โอเคคำถามต่อไปนะ Q&A พี่ลงคลิปมาทั้งหมดกี่คลิปแล้ว ครับถึงได้ดังตอบหน่อยครับตอบหน่อยฮะ ก็ผมตอบก่อนเลยฮะว่าผมยังไม่ดังนะฮะก็ยังเป็นช่อง YouTube ที่แบบเล็กมากนะฮะเล็กมากเล็กมาก ก็พี่ลงคลิปมาทั้งหมดกี่คลิปแล้วก็ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะก็ลองไปหาดูนะฮะ ก็ประมาณก็เยอะอยู่นะฮะประมาณ 50-60 คลิปได้ปะ ประมาณนั้นฮะ ก็ยังไม่ดังนะฮะ ช่องผมต้องพัฒนาอีกเยอะนะฮะ โอเคต่อไปฮะ Q&A พี่เป็นอะไรกับดร.ดอยเกมเมอร์ หรอครับ ก็มีคนขอถามมาเยอะมากเลยนะฮะว่าผมเป็นอะไรกับ ช่องดร.ดอยเกมเมอร์ คือผมเป็นคนรู้จักกันครับรู้จักกัน YouTube นี่แหละเราลงคลิปไปแล้วเราเจอคลิปกันอะไรประมาณนี้ผมก็เข้าไปดูช่องเขาอะไรประมาณนี้ผมก็เลยรู้จักเขาอะไรอย่างนี้ฮะ ก็แบบลง add-on คล้ายกันฮะคือไปลง add-on ของฝรั่งนะ ประมาณนี้ฮะ แต่ช่องเขาก็เป็นช่องดังมากนะดังกว่าผมอีก <laughs> ประมาณนั้นฮะ Q&A พี่เกลียดอะไรมากที่สุดครับ คือผมเกลียดก็คนที่คอมเมนต์ด่าผมเลยครับแบบไม่มีเหตุผลเลยอะ คือแบบผมแบบ ให้ทุกคนแบบผมแบบผิดพลาดอะไรก็ให้ทุกคนแบบติชมผมได้นะคือผมไม่เกลียดเลยนะแบบ ตัวนี้มันชื่ออะไร ต้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ติชมผมได้เลยแต่แบบผมไม่ชอบพวกที่แบบเข้ามาด่าผมเลยแบบช่องขยะช่องอะไรเงี้ย บางทีคือมันไม่มีเหตุผลเลยที่ต้องด่าผมอะแต่ก็เข้ามาด่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยผมชอบคนที่เข้ามาด่าผมแบบไม่มีเหตุผลนะฮะ ถ้าจะติชมผมได้ผมถ้าจะติชมผมไม่เคยว่านะฮะติชมผมได้เลย นะฮะ โอเคคำถามต่อไปนะ Q&A พี่มีแฟนยังครับยังไม่มีนะฮะ โอเค คำถามต่อไปนะ พี่ใช้แอปอะไรอัดคลิปครับ ก็เป็นแอปที่ติดมาจาก iPhone นะครับเป็นแอปอัด ในเครื่องอยู่แล้วครับ ประมาณนั้นนะ คำถามต่อไปครับ Q&A พี่อยากให้พี่เปิดหน้า ก็อนาคตน่าจะเปิดแน่นอนนะสำหรับหน้าผม ทุกคนเคยเห็นแล้วแหละแต่เปิดหน้ามาทุกคน คนดูหายหมดเลย คำถามต่อไปนะฮะ Q&A โอ้มี 3 คำถามเลยอ่ะ 1 เป้าหมายกี่ sub 2 แล้วอายุเท่าไหร่ครับ 3 อยากเห็นหน้า 1 เป้าหมายที่ผมตั้งไว้นะ 100,000 sub นะผมจะไปให้ถึงเลยพยายามนะ พยายามจะไปให้ถึง 100,000 sub แล้วอายุเท่าไหร่ครับ 16ย่าง17ครับ 3 อยากเห็นหน้าทุกคนก็ลองไปย้อนดูคลิปเก่าผมอะจะได้เห็นหน้าผมแน่นอน <laughs> แล้วก็ทุกคนน่าจะกลัวมากเลยประมาณนั้นเพราะหน้าผมไม่หล่อนะฮะ โอเคคำถามต่อไปนะ Q&A พี่ชอบกินอะไรมากที่สุดครับ น่าจะเป็นเป๊ปซี่นะเป๊ปซี่เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ไม่ก็โค้กอะกินแบบแทบทุกวันนะฮะ โอเคคำถามต่อไปนะพี่ทำช่องสำรองไหมครับ และพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ FC ไม่ได้ทำช่องสำรองนะเพราะว่าช่องนี้ผมยังไม่โตเลยครับผมต้องทำให้ช่องนี้โตก่อนนะฮะ ประมาณนั้นถึงจะมีช่องสำรองนะฮะ และพี่อยู่จังหวัดอะไรพี่อยู่จังหวัดสระแก้วนะครับ ประมาณนั้นเลย ก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะคำถามที่ผมคัดเลือกมานะ ก็ ที่จริงมันมีคำถามเยอะมากฮะแต่ว่ามันซ้ำกันนะฮะผมก็เลยไม่ได้หยิบมานะผมก็หยิบมาบางคำถามครับบางคำถามที่ของใครที่ผมไม่ได้หยิบมาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยฮะ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักผมมากขึ้นนะฮะสำหรับการตอบคำถาม Q&A นะฮะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ ก็ อยากได้ add-on อะไรก็สามารถคอมเมนต์ผมบอกผมได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันฮะ